สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
แม่เสือสาว
ครับ
เอาไปแล้วนะ
ครับ
ล่าสุดขวัญใจชาวขวัญใจลูก ลูกกระเทยเรียงนะคะละ
จริงเหรอ หนูได้เป็นขวัญใจลูกกระเทยเหรอคะ อะใช่ป่ะ
ดูดีใจมาก
ว้าว
มันจะมีมงแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเอามาจากไหนลูก ไปอยู่ยังไงไปเอามาจากไหนแบบความดีดจริตอะไรอย่างเงี้ย
ใครสั่งใครสอนเนี่ย
อุ๊ย ใครสั่งใครสอนอันนี้ไม่แน่ใจเลย หรือว่ามันอยู่ที่ก้นเบื้องลึกเราแล้วพอวันหนึ่งมันถึงจุดหนึ่งมันได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค้นพบตัวเอง
เออ ปลดปล่อยเหรอ
ประมาณนี้ค่ะ
เออ ทางนี้เหมาะสำหรับเรามากเลยนะ
ไปถึงยังไงนะคะ
ความแบบว่าความจริตลูกสาว
ชอบสน
เออุ
ก
เธอยอมรับมาทุกวันนี้เธอหมกมุ่นกับการเสพคอนเทนต์ใช่ไหม
กับการเสพคอนเทนต์พี่ๆกระเทยใช่ไหม
เธอชอบดูมีมตลกตลกใช่ไหม
ชอบมากค่ะ แบบว่าคำพูดคำพูด
เช่นอะไรนะ
ตอนนี้หรอ
เออ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
เออ
support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ดีเอาไปเลย3 ดอก
ตัวจริง
จำได้ทุกแดหรอก
ถามจริงกลัวไหมกับบุคลิกนะตอนที่เราเป็น
ใช่ ใช่
ตัวเอง
กลัวเหรอ ต้องถามว่าคนอื่นกลัวหนูไหม
ภาพลักษณ์นางเอกไงภาพลักษณ์นางเอก
อันนี้
เออ
ใด
เอาภาพลักษณ์นางเอกเป็นยังไงอะคะ
เออ
ไม่รู้ไงหนูไม่รู้
เออแต่ว่าแล้วพอเราได้เป็นตัวเองสุดอันนี้คือตัวเองสุดๆเลยใช่ไหม
ต้องตอบคำถามนี้ก่อนว่าอันนี้คือตัวเองถูกไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่จริงๆเราเป็นคนตลกแบบ ตลก
ก็ผสมกันไปค่ะก็
เออ
เรียกว่าอะไรแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่คนที่เราคุยด้วยอะไรอย่างงี้เขาตลกมาเราก็ตลก
แล้วแต่คนที่เราคุยด้วย
แล้วแต่คนที่เราคุยด้วย
แสดง
ไม่
พี่
พวกขี้ตลก
สนุกไงพี่เป็นคนสนุกสนานคุยได้แล้วแบบอมยิ้ม
เออ อ่า
ใช่
มีมุมแบบว่าหมกมุ่นกับความแบบว่าเสพคอนเทนต์นี้มากแค่ไหนสำหรับพีพี
ก็ถ้าว่างก็คือสไลด์ดูไปเรื่อยๆอะค่ะแบบ
เออ
มันเรียกว่าเป็นซึมีซับเลยไหมซึมซับเป็นตัวเอง
สนุกด ซึมซับไหมเหรอคะเรียกว่าเราเรียนรู้ละกัน <laughs> เราเรียนรู้ให้ทันโลกให้
เพื่อให้ทันโลกอย่างนี้หรอ
ฮัลโหล
ทันสังคมอะไรแบบนี
เออ้
แล้วก็รู้สึกชอบดีจริตแบบมันไม่ต้องกักเก็บอะไรมากเลยว่าอะไรมันก็คือเป็นธรรมชาติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้ว feedback จากคนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะ
เออ
หนูเพิ่งรู้วันเนี้ยแหละ
ว่าหนูได้เป็นลูกกระเทย
ว่าหนู เป็นลูกกระเทยขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติหนู
เออ
น้อมรับเนาะ
น้อมรับไหม
น้อมรับค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
อยากเป็นแอร์แต่ว่าทำอาชีพหมออะไรอย่างเงี้ย
ระวังหัวโขกค่ะ
เอ้ย
เนี่ย
อะไรวะ
กลัวไหมว่าคนจะจำลุคนี้แล้วพอต้องไปเล่นละครที่เป็นบทแบบเป็นผู้หญิงที่ต้องเรียบร้อยดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ดราม่าหนูจะดราม่าได้ไหมเออ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> ไม่ง่วงเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วยังไงคนก็ต้องเห็นตัวตนหนูอยู่แล้ว
ไม่กลัว
ก็ต้องรู้ว่าสุดท้ายแล้วหนูเป็นคนยังไง แต่ว่าบทที่หนูเล่นหรือว่า character ที่หนูเล่นนั่นก็คือเป็นเหมือนเป็นเรื่องสมมติที่หนูได้เข้าไปรับ character นั้นๆสุดท้ายหนูก็ต้องทำใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้คนเชื่อใน character ของเรื่องนั้นๆแต่ถ้าคนจะติดภาพก็เข้าใจได้
เพราะนี่ตัวหนู
เพราะหนูก็แก้อะไรตัวเองไม่ได้
นะ
ใช
แปลว่าเราพร้อมรับมือใช่ไหมเวลาที่เราเล่นบทร้องไห้แล้วแฟนๆเราจะแอบขำ
่ อุ๊ย ก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าหนูร้องไห้แล้วแฟนๆแอบขำอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะตลกดี
เออไอ
อุ๊ยแปลว่าหนูเล่นไม่เก่งอะสิ
นะเขาติดลุกเราอะไรอย่างเงี้ย
ติดลุกติดลุก
แล้วเราแยกระบบการทำงานยังไงคะแบบชีวิตจริงตลกการทำงานเราต้องดูเล่นเนี่ยเราแยกกันยังไง
แยกเหรอคะก็เหมือนพอเราเข้าไปทำงานปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนโหมดแล้วว่าโอเคเราเป็น character นี้เราก็ต้องเหมือนเชื่อในตัวละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าน่าจะเป็น part ของตรงนี้มากกว่า
ไม่ได้ทำแบบกองถ่ายแบบปวดแบบตลกแบบไปทั้งกองใช่ไหม
ไม่ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องถามผู้จัดผู้กำกับ
มันมีบทสัมภาษณ์ที่เราเคยพูดในรายการว่าเราแบบมากองแล้วแบบมาสาย
วันไหนอ่ะ
ตะกี้หนูก็เล่นตัวเองไปเมื่อกี้
อ๋อว่าไม่สายไงไม่สายไม่สาย
เออพอเราตลกอย่างนี้แบบกลัวผู้ชายเขาแบบกลัวเราไหม
หนูว่ามนุษย์เรามีหลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบถ้าสมมติถ้าใครกลัวก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงเคมีกับเราอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูเชื่อว่าก็ต้องมีคนชอบเคมีนี้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกหนูก็ชอบหนูยังชอบคนสนุกสนานตลกเลย
สวยมักน้องตลกมักได้ใช่ไหม
เย้ยก็คิดว่าใช่เอ้ยแล้วแต่ได้หมดเลยค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณก้าวเขาก็บอกว่ามีแบบเริ่มใจอ่อนอยากจะจีบพีพีแล้วยังไงคะเนี่ย
อ๋อ จีบยังไงจีบมโนราอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
พีพีส่งสัญญาณมายังลูก
ตำสวยซะด้วย
อะไรนะคะ
พีพีส่งสัญญาณยังคะ
ไม่รู้เลยอ่ะหนูเป็นคนเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้อ่ะเรดาร์พังคือเราบางทีเราก็ไม่รู้ไงใครคุยกับเราอะไรยังไงคือเราชิลๆเรื่อยๆไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เรดาร์พัง เออ เออ
เขาบอกว่าเราตรงสเปคเขานะ
โอ้ย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ก้าวตรงสเปคเราบ้างไหมคะ
พี่ก้าวหล่อตรงนะหนูว่าเขาไม่ได้แค่ตรงสเปคหนูนะแต่หนูว่าเขาตรงสเปคสาวไทยหลายๆคนเลย
แล้วถ้าสมมติเขามาจีบ เราพร้อมไหมไฟเขียว
ถ้าเขามาจีบเหรอ ต้องรอให้เขามาจีบก่อน
แต่จริงๆก็คือถ้าเกิดก็คือตรงสเปคทุกองเลยไหม
ตรงสเปคทุกองค์เลยไหม
หมายถึงว่าหน้าตาผิวพรรณนิสัยอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์แบบติ๊กถูกทั้งหมดเลยไหมคะ
เออ
ติ๊กถูกเลยไหมเหรอคะอุ๊ยถามตรงนี้เลยเหรอพี่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรวันนี
อ่า
้ เส้นใหญ่เลยใช่ปะหนูชอบกินบะหมี่ค่ะ
แล้วมันต รงประเด็นที่ถามไปหรือเปล่าเมื่อกี้
เอาเหรอหนูชอบกินซุปข้น
โอ้ โอ้
แล้วพี่ชอบกินซุปอะไร
ชุดหน่อไม้
เขียนข่าวไม่ได้แล้วตอนนี้
เอ้าถามจริงๆตรงไหนอ่ะไม่ใช่ตรงไหนอะไรในตัวพี่ก้าวที่เรา ตรงสเปคที่สุด
อะไรในตัวที่เก้าที่ตรงสเปคที่สุดเหรอคะหนูว่าตัวเขานั่นแหละนิสัยเขาแหละค่ะเขาเป็นคนง่ายๆเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ย ใช่หนูว่าแบบความเป็นธรรมชาติ
ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้เหรอ
หรือว่า
ติ๊ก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 ตักติ๊กตัก
พี่เตอ
ขอตอบแบบพีพีไม่ตอบแบบดารา
ติ๊กตัก วิตาเป็นพีพีเหรอ ถ้าพี่ถามว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหนูชอบกินน้ำมะพร้าวค่ะ
เลิศ
เราพูดตั้งนาน
อยากจะเป็นจิบหลัก
เอออ่ะอีกเรื่องความเป็นตัวเองก็ทำให้เป็นดราม่า
ค่ะ
ไม่วายมีดราม่าก็คือแบบรายการ
อะไรนะคะ
ความเป็นตัวเองเยอะๆอะไร
ที่เราไปออกมาไงที่เราไปโปรโมทมาแล้วก็บอกว่าที่แซวๆกันว่าเรามาสายอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออที่เราบอกว่าอะไรนะถ้าแบบรีบก็ต้องมาตั้งแต่เมื่อวานสิแล้วคอมเมนต์มันก็เลยเอามีหลัง
อ๋อ เอาเหรอหนูไม่รู้เรื่องเลย
มีสอง
ว่าแบบมีสองแบบด้าน
อ๋อ หนูไม่เคยมาสายนะคะทุกคนหนูขอแก้ข่าวตรงนี้เลย
ในคอนเทนต์นั่นคือเรื่อง
มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกอะไรด้วยความที่ว่าชื่อเรื่องเราชื่อสายไหม
คอนเทนต์
มันก็เลยเป็นเหมือนเราเอามาเล่นมุกกันว่าสายไหมสายไม่สายหรือว่าแบบบางทีสมมติเขาเรียกว่าอะไรอะแต่งหน้าทำผม
เออ
รอหน้าเซตอะไรเงี้ยใครเสร็จก่อนก็ไปก่อนแต่ว่าถ้านัดตาม breakdown หรืออะไรเงี้ยหนูไม่เคยสายนะทุกคน <laughs> อย่าเข้าใจหนูผิดนะคะ
บอกว่าจริงๆเรื่องนี้น่าจะถ่ายเสร็จนานแล้วแต่ว่ามาสาย
จริงเหรอ
มันลามไปตรงนู้นไง
อ๋อ เรื่องนี้ถ่ายเสร็จนานแล้วเหรอ คือมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะว่าตัวภาพยนตร์สวัสดีวันจันทร์เนี่ย พี่โอมเนี่ยจะเป็นคน lead เรื่องนี้เป็นหลัก แล้วคือสมมติว่าถ่ายไปเดือนกว่าแล้ว <laughs> ก็คือทั้งเดือนกว่าเนี่ยก็คือมีแต่พี่โอบเกือบทุกซีนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันหนูอ่ะไปวันเปิดกล้องวันเดียวแล้วหนูก็หายไปไปถ่ายละครเรื่องแสนรักค่ะ แล้วก็พอถึงคิวเราเราก็เลยได้มาถ่าย น่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำพูดให้มันคล้องเรื่องกันเฉยๆ นี่หนูก็เพิ่งรู้จากพี่ๆนะเนี่ยว่ามีดราม่า
พี่พีหน่อยไหมแบบว่าความเป็นตัวเองมันทำส่งผลกระทบให้กับแบบคนมองเราแบบนี้เกิดขึ้น
<laughs> คนมองหนูแบบไหนอ่ะ
แบบว่า
แบบที่เล่นจริงๆอะไร
ใช่แบบ
เออว่าทีเล่นจริงๆว่า
อย่างเงี้ย คนก็เข้าใจผิดง่ายไง
อ๋อ เอาเหรอคะ
เศร้าเลย
เปลี่ยน
เศร้าเลย
เนี่ยสายไหมกลายเป็นแบบคนว่ามองเรามาสายกลายแบบคน
โอ้ยมูดเปลี่ยน
อ๋
ว่าคิดจริงจังอะไรแบบเนี้ย
อ ตัวหนูเองอะหนูไม่ซีเรียสเพราะสุดท้ายแล้ว ตัวหนูหนูว่าหนูรู้ตัวดีว่านะตอนนี้หนูทำอะไรอยู่แล้วหนูทำให้กองมีปัญหาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้สร้างผลกระทบให้กอง หรือว่าไม่ได้ทำให้กองถ่ายช้าลง หรือว่าไม่ได้มาสายหรือให้ใครต้องรออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้หนูถ้าแค่หนูมีวินัยในตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดหนูว่า อันเนี้ยหนู happy แล้วแต่ว่าแล้วก็คนใกล้ตัวเราเขาก็จะรู้จักเราว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าคนนอกอาจจะเข้าใจผิดบ้าง ไม่เป็นไรหนูเข้าใจคนอื่นได้ เพราะว่ามันมีหลายมุมมองเนอะคนเราคิดไม่เหมือนกัน ไม่มีปัญหาเลย เรามาทำความเข้าใจกันใหม่ได้นะคะ
ก็ยังจะตลกต่อไป
<laughs> ก็ เขาเรียกว่าอะไรหนูเชื่อว่าการเป็นตัวเองมันถ้าการเป็นตัวเองที่มันไม่ได้ทำลายใครหรือว่าลิดรอนสิทธิใครอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วเราไม่มีทางโกหกตัวเองได้อยู่แล้ว
เป็นตัวเอง
ถ้าสมมติว่าเราโกหกเป็นอย่างนู้นอย่างนั้น มันก็คนก็จับได้อยู่ดี วันนี้หนูพูดแบบนี้พรุ่งนี้หนูก็พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าสุดท้ายความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ใช่
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เปลี่ยนเลย
ขอบคุณพี่พี่ๆกระเทยค่ะ
ลูกเธอเหรอ
เสียงสองเวอร์
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อฉันรู้แล้วทำไมเป็นอย่างนี้
ครับ
Welcome to Star Society.